ผู้หมดจด ว่าเป็นพราหมณ์ วันนี้ก็ขอจะเล่ากันอย่างรีบๆเท่านี้เพราะว่าเวลามันหมด เป็นอันว่าท่านหลายผู้ฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างฟังแล้วก็จงจำไว้ด้วย ว่ากฎของกรรมของพระศรีวลีเนี่ย ท่านมีลาภมากมีรถยิ่งยศยิ่งใหญ่มากการที่มีลาภก็ว่าถวายรวงผึ้ง แต่ว่าต้องลงในนรกก็เพราะอาศัยที่ไปปิดล้อมเมืองเขาไว้ แล้วมารดาผู้บนเป็นต้นคิดก็มีปัจจัยร่วมเช่นเดียวกันอะไรสำหรับการรับฟัง เรื่องราวของบุคคลตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็โปรดคอยรับฟังการแนะนำเรื่องมหาปฏิปทานสูตรต่อไปแต่ก็เวลาเดี๋ยวเสียงเกริ่งมันมา
ศีล คำว่าศีลสมาธิปัญญา